คำถามแรกค่ะคุณหมอเป็นความกังวลของภรรยาที่เห็นแฟนหรือคุณสามีเนี่ยไม่สุขสมค่ะ แฟนของหนูนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
โอ้ยยังหนุ่มๆเลย
เป็นไรเดอร์ส่งอาหาร
อืม
ช่วงระยะ สามสี่ เดือนมานี้ พอมีอะไรกันมันไม่เสร็จค่ะเพราะจะอ่อนตัวก่อนนะคะ
อือฮึ
เขาก็เครียดเพราะว่าเขายังหนุ่มค่ะ
อืม อืมอืม
หนูก็เครียดเพราะว่ากลัวว่าเขาจะเซ็กเสื่อมจริงๆ ควรทำยังไงดีคะ กินยาได้ไหม หรือเป็นเพราะเขาทำงานหนัก ส่งของเนี่ยแทบจะทั้งวันค่ะ แล้วก็มลพิษในกรุงเทพอีก จะทำให้น้องชายของเขาไม่สู้หรือเปล่าคะ ตอนนี้คือไม่กล้ามีอะไรกันเลยค่ะ กลัวจะล้มเหลว
อ่า
อืม
เออ
พอกลัวล้มเหลวปุ๊บก็เลยไม่กล้ามีอะไรก็เลยเซ็กก็จะห่างๆออกนะ
อืม
โอ
ครับ
้
ปรากฏการณ์นี้เจอเยอะอ่ะ
ค่ะ
ถามว่าอายุ ยี่สิบห้าเนี่ยมีโรคทางกายอะไรหรือยัง
อืม
นกเขาไม่ขันเนี่ยต้องแยกว่าเป็นสาเหตุทางกายหรือทางจิตใจสาเหตุทางร่างกายเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในหลอดเลือดสูงฮอร์โมนเพศชายต่ำ
ครับ อืม
นะครับอันนี้คือสาเหตุของทางกายหรือว่า
ค่ะ
side effect จากยาบางตัวแต่ว่าสาเหตุทางด้านจิตใจเนี่ยยิ่งอายุน้อยๆส่วนใหญ่เป็นสาเหตุทางจิตใจ
ครับ อืม
เยอะที่สุดที่ผมเคยเจอคือนอนไม่พอ
อืม
สองทำงานเยอะสามความเครียดนะสี่ก็คือเอ่อความกลัวความประหม่า
โอ้ชัดเจน
low self esteem ความรู้สึก
ไม่ความมั่นใจตัวเอง
ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองรายเนี้ยพอจูเหี่ยวนะครับแบบเรากำลังร่วมๆอยู่แล้วแข็งตัวอยู่แล้วอ่อนตัวลงปุ๊บนะเขาจะแบบเฮ้ยแล้วแล้วมันบังคับไม่ได้อะ
อืม ยิ่งเสีย
อืม
มันบังคับให้แข็งไม่ได้นะครับแล้วเขาจะเสียเซลล์
อืม
แล้วพอครั้งต่อไปเขาจะมีเซ็กเขาจะเริ่มกลัวแล้วว่าเฮ้ยครั้งนี้กูจะล่มอีก
อืม อืม
อ่า
หรือเปล่า
เริ่มด้วยความกลัวก็จะล้มง่ายนะ
อ่าแล้วยิ่ง กังวลมากขึ้นขึ้นสมองเป็น
อืม
แพนิค
beta wave sympathetic nervous system ทำงานเอ่อมันก็จะทำให้จูแข็งแล้วอ่อนลงอยู่เรื่อยๆวิธีอย่างนี้ครับ
โอ้
อันนี้มากง่ายมากฮะ
ผมแนะนำนะ หนึ่งกินยาซิเดกราก็คือไวกราที่ผลิตได้ในเมืองไทยเม็ดหนึ่งยี่สิบห้าบาท
อืม
นะห้าสิบมิลลิกรัมเนี่ยราคาเม็ดหนึ่งยี่สิบห้าถึงสามสิบบาท
ครับ
กินหนึ่งชั่วโมงก่อนร่วมเพศเพราะ
อืม
ค่ะ
ผู้ชายก็อยากมีเซ็กกับผู้หญิงนะฮะอยากมีเซ็กกับภรรยาอยู่เพราะฉะนั้นกินเลยแล้วมันแข็งตัวแล้วมันจะแข็งได้นานเพราะมันออกฤทธิ์สี่
ค่ะ
โป๊ะ
ชั่วโมงแต่ไม่ได้แข็งสี่ชั่วโมงนะครับหมายความว่าภายในสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ยังทำให้แข็งตัวได้อยู่
ค่ะ
เบิ้ลได้หลังจากนั้นเบิ้ลได้
บางคนอ่อนตัวไปแล้วก็ยัง
กลับขึ้นมาสู้ต่อ
อีกสิบนาทีต่อมาก็ฟื้นคืนชีพ
ใช่
แล้วเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นพอมั่นใจมากขึ้นก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่า
อืม
สามารถทำได้พอไปหลังๆนะครับไม่ต้องกินยาเลยครับแค่พกติดตัวนะเขามีความ
ค่ะ
สบายใจใช่
มั่นใจ
อืม
ว่าเดี๋ยวท่านล่มนะเดี๋ยวมีตัวช่วยมีตัวช่วย
อ่า
อื ม
แล้วเขาจะเริ่มเรียนรู้ใหม่ว่าเฮ้ยมีเซ็กแล้วทำให้เขามีความสุขแล้วเป็นการผ่อนคลายความเครียดพอมีเซ็กเสร็จเขาได้ออกกำลังกาย
อืม
อืม
อ่าได้พอผ่อนคลายแล้วก็หลับสบาย
อืม
อืม
อันนี้นี่ บางทีเม็ดเดียววัยรุ่นเงี้ยกินแค่หนึ่งส่วนสามหรือครึ่งหนึ่งยังเอาอยู่เลยนะคุณหมอ
ผมมีคนไข้ต่างประเทศ เคยสั่งยาเลวิทรา
ครับ
จากหนึ่งเม็ดยี่สิบมิลลิกรัมพอต่อมาอ่าเหลือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่เขากินเหลือในสุดเหลือหนึ่งส่วนแปด
อืม
อืม
ผมเคยกินพวกเนี้ยผมจะกินอยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคุณหมอ
นะฮะ
ผมเริ่มกินตอนที่แบบดื่มเยอะๆแล้วแบบ
อืม
อ่าฮะ
เมาจะหลับแล้วแบบว่าต้องทำทำภารกิจเนี่ยนะหนึ่งส่วนสี่ซัด
อ่า อ่าฮะ
อืม
ไปนี่โอ้โหเหมือน
ผลเป็นไงคะ
ฟีนิกซ์นะฟีนิกซ์
โอ้โห
อือฮึอือฮึ
นกที่มันฟื้นมาจากความตาย
โอ้โห
มันจะคัดจมูกเบาๆแต่มันจะฟื้นมาจากความตาย
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็สักพักหนึ่งคนที่มีปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ยเอ่อเราฝังชิปเอง แต่พอเราทำได้ทำได้ทำได้
อืม
อย่างที่คุณหมอบอกพกยาไว้
อ่า
อืม
เฮ้ยวันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่สู้ปุ๊บตัวเองแป๊บหนึ่งนะขออาบน้ำครึ่งชั่วโมงกินไปอาบน้ำกลับมายังไงก็สู้
อ่าอ่า อ่า อ่า
อืม
อ่า
ทีนี้ก็ขอทิ้งทริคอีกนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าคุณจะดูว่าคุณเป็นโรคทางจิตหรือโรคทางกายเนี่ยคือถ้าเป็นโรคทางกายเนี่ยตื่นเช้ามาอาจจะไม่แข็งแต่เป็นจิตตื่นเช้าจะแข็งหรือเปล่าคุณหมอดูอย่างนี้ไหมใช่ไหมถ้าคุณอยากรู้ว่าเออที่มันเหี่ยวเนี่ยเป็นเพราะกายหรือจิตถ้าตื่นเช้าคุณยังแข็งอยู่เนี่ยทำไมต้องมีท่าประกอบด้วยวะ
ถูกต้อง
ก็คือคุณเป็นทางจิตใจของคุณ
<laughs> จะได้ชัด ค่
อ่า
อ่าโอเค
ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเฉพาะกับคนบางคน
ครับ
อืม
อ่ะคือกับคนนี้แข็งคนนี้ไม่แข็งสาเหตุทางจิตใจ
โอ
อ๋อ้
เปลี่ยนคนเหรอคะ
ใช่
ครับผม
อ๋อ
หมายหมายความว่าเขาเป็นเฉพาะกับภรรยาตัวเองอะไรเงี้ย
คนคนนี้
อ่า
แต่กับคนอื่นเขาไม่เป็นเงี้ย
อืม เออแล้วแก้ไงถ้าเป็นเฉพาะกับภรรยา
อืม ก็รักษาเหมือนกันครับคือทั้งหมดอาจจะใช้ยากินหรือเดี๋ยวนี้ก็อาจจะใช้กระบอกสุญญากาศก็มีบางคนเขา
ค่ะ อืม
อืม
กลัว side effect ของยาเฮ้ย
ครับ
ค่ะ
กินแล้วเดี๋ยวจะหัวใจวายเดี๋ยวอย่างนั้นอย่างนี้ผมบอกใช้กระบอกสุญญากาศเข้าไปแล้วก็ดูดให้ข้างในมันเป็นสุญญากาศแล้วเลือด
อ่า
อืม
ก็เข้าไปอัดตัวอยู่ในองคชาต
อืม
แล้วใช้ยางรัดคนที่องคชาตไว้แข็งตัวได้เลย
ครับ อ่
อืม
อ่ากระบอกหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาท
า เอาหลายวิธี
ค่ะ
ชิวๆนี่ชิวๆนี่เป็นปัญหาอ่าเล็กๆนะผม
อืม
อย่าไปแบบพยายามหลีกเลี่ยงมันตอนนี้ไม่กล้าเลยเดี๋ยวมันยิ่งฝังชิปเครียดไปใหญ่
อืมอืมอืม
รักคืออะไร